กระหม่อมฉันขวัญฟ้า ขอก้มกราบฝ่าพระบาทต่อเสด็จพ่อเชียงของด้วยพะยะค่ะ
ขอบใจ ที่เจ้ายังอุตส่าห์เรียกพ่อ ขวัญฟ้า สร้อยสุนทรีลูกพ่อผิดอะไร มีสิ่งไหนที่เจ้ายังไม่พอใจ ขาดตกบกพร่องตรงไหน ทำไมไม่บอกพ่อดีๆทำอย่างนี้ทำไม
ขอเดชะพะยะค่ะ เสด็จพ่อเชียงของรักและเมตตากระหม่อมฉันเป็นที่สุด ยากที่จะหาผู้ใดมาเปรียบได้ แต่มันถึงเวลาแล้ว ที่กระหม่อมฉันจะต้องกลับไปสู่อ้อมอก ของผู้ที่เป็นพ่อ ผู้ที่ให้กำเนิดกระหม่อมฉันมา กระหม่อมฉันก็ทำถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ
ขวัญฟ้า ฉันเข้าใจนะ ที่มันถึงเวลาที่เธอจะต้องกลับไปสู่อ้อมอกพ่อและแม่ แต่ทำไมอ่ะ การไปครั้งนี้ ทำไมเธอไม่บอกลาฉันเลยสักคำอ่ะ นี่เธอยังเห็นฉันอยู่ในสายตาอยู่หรือเปล่า ขวัญฟ้าเธอรู้เลยบ้างไหม ว่าฉันเป็นห่วงเธอมากแค่ไหนอ่ะ ฉันรักเธอมากนะขวัญฟ้าอย่าหนีฉันไปแบบนี้เลย ฉันขอร้องเธอนะ กลับไปอยู่กับฉันเถอะ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าฉันไม่มีเธอ
เธอรู้ใช่ไหม สร้อยสุนทรีว่าฉันไม่เคยรักเธอเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำ
ไม่
ฉันทำเพื่อปกป้องชีวิตเมียและลูกของฉัน
ขวัญฟ้า เธอไม่ต้องรักฉันก็ได้
เธอจะมีความสุขได้ยังไง
เพียงแค่เธอตื่นลืมตามาฉันได้เจอหน้าเธอเป็นคนแรกอะแค่นี้ฉันก็มีความสุขพอแล้วอะนะขวัญฟ้า กลับไปอยู่กับฉันเถอะนะขวัญฟ้า ไปดิ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อรู้ ว่าความจริงแล้วเรื่องราวระหว่างกระหม่อมฉันกับสร้อยสุนทรีมันคืออะไรกันแน่ กระหม่อมฉันยอมมามากพอแล้วพะยะค่ะ มันถึงเวลาที่กระหม่อมฉัน จะต้องกลับมาสู่แผ่นดินลานาไทย ในเมื่อกระหม่อมฉันมีพ่อ กระหม่อมฉันมีเมีย มีลูก และพี่น้องของกระหม่อมฉัน ชีวิตของคนอีกหลายชีวิตบนพื้นแผ่นดินลานาไทย ที่ต่างเฝ้ารอคอยกระหม่อมฉันกลับมา เสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันทอดทิ้งพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างไร และที่กระหม่อมฉันมา มาพบเสด็จพ่อเชียงของในวันนี้ ก็เพื่อที่จะมาขอความเมตตา ให้เสด็จพ่อเชียงของ ถอยทัพกลับไปเถิดพะยะค่ะ อย่ามาเสียเลือดเสียเนื้อ เพียงเพราะแค่กระหม่อมฉันขวัญฟ้าเพียงแค่คนเดียวเลยพะยะค่ะ กระหม่อมฉันรู้ว่าเสด็จพ่อเชียงของ รักและเมตตากระหม่อมฉันขวัญฟ้าเป็นที่สุด กระหม่อมฉันหวังว่า เสด็จพ่อจะเข้าใจ ในหัวอกของลูกคนนี้ ได้โปรดเถอะพะยะค่ะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม กระหม่อมฉันขวัญฟ้าจะอยู่ที่แผ่นดินลานาไทย ลูกจะไม่กลับไปที่แผ่นดินเชียงของพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
มึงแน่ใจว่ามึงไม่กลับ ถ้ามึงแน่ใจ ได้ กูจะสั่งให้ทหารของเชียงของ ยิงธนูเพลิงเข้าสู่รานาไทย มึงกล้าหรือเปล่า
เสด็จพี่ พวกเรามาแล้ว ก็เอาสิวะ ไอ้พวกเชียงของ
คุณพ่อ
ไม่ว่าใครอ้ายอีหน้านะ ที่มันก้าวเท้า เข้ามาในลานาไทยแม้แต่ก้าวตีนกา กูจะตัดหัวมันทุกคน ไม่เว้นแม้แต่สมณชีพราหมณ์ หรือลูกเด็กเล็กแดง
อย่าทำแบบนี้
งั้นเจ้า ก็ฆ่าพี่เป็นคนแรก
อย่าว่า
ทำไมไม่อยู่ในสภาพแบบนี้
ขวัญฟ้าน้องรัก จำคำสัญญาของพี่ได้ไหม ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ พี่ไม่อยากเห็นเจ้าฆ่าคนเชียงของ แต่ถ้ามันจำเป็นนัก จำเป็นที่จะต้องฆ่าใคร เพื่ออิสรภาพ พี่ไอ้วันคนนี้ ก็อยากจะขอ ขอให้เจ้า
พี่ไอ้วัน
ฆ่าพี่เป็นคนแรก
พี่ไอ้วัน
ขวัญฟ้า ได้ยินพี่มึงพูดหรือยัง พี่อ้ายวัน ที่อยู่แผ่นดินเชียงของ กูจะบอกอะไรมึงให้นะ อ้ายวันพี่มึง อยู่แผ่นดินกู ก็มีค่า แค่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนหนึ่งเท่านั้น และถ้ามึงคิดว่า ไอ้ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ มันสำคัญกว่าชีวิตของมึง หรือไอ้หน้าไหน ของลานนาไทย แม้แต่ประมุข ที่ยืนอยู่สูงสุด เห็นว่าไอ้ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ มันมีค่า เหนือกว่าแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ที่ฝังสายเลือดและสายรบของพวกท่าน ก็แสดงตัวออกมา ก้าวออกมา ให้กูเห็น แล้วกูกษัตริย์เชียงของ ก็จะถอยทัพกลับไว้
ไม่เป็นไรนะพี่ เรื่องมันใกล้จะจบลงแล้ว อดทนอีกนิดนึงนะ นวลเชื่อ ว่ามันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ ที่พี่ไอวันจะต้องไม่ตาย พี่ไม่ต้องสนใจคำพูดของใคร มากกว่าตัวของพี่เอง และไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง นวลอยู่ข้างๆพี่เสมอ และสิ่งที่สำคัญที่สุด นึกถึงลูกด้วย หนูรักพี่นะ
ขวัญฟ้า นี่สินะลูก ผู้ที่มีพระคุณกับเจ้า ข้าขอขอบใจเจ้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าดูแลขวัญฟ้ามาอย่างดีโดยตลอด แต่วันนี้ขวัญฟ้าเขาได้กลับสู่บ้านเกิดของเขาแล้ว ข้าขอเป็นผู้ที่ดูแลเขา ต่อจากเจ้ากันแล้วกัน ข้าไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนเจ้า นอกเสียจาก สิบนิ้วของข้ากษัตริย์ผู้นำแห่งลานาไทย ขอมอบให้กับคนอย่างเจ้า
อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าน่ะเป็นคนดีนะ เสียดาย ที่ไม่ได้เกิดที่แผ่นดินลานนาไทยของข้า จำใส่ใจของเจ้าเอาไว้ว่าเจ้านะ ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของใครทั้งนั้น เพราะหัวใจของเจ้า มันใหญ่กว่าเชียงของทั้งแผ่นดินซะอีก ขอบใจมากนะลูก พ่อรอการกลับมาของเจ้าโดยตลอด วันนี้เจ้าได้กลับบ้านเกิดของเจ้า พ่อดีใจที่สุดเลยลูก แต่การที่ข้ากลับมาในครั้งนี้นะ กลับมีสงครามติดตามเจ้ามาด้วย เจ้าลองคิดดูนะลูก คิดในฐานะกษัตริย์ผู้นำ เจ้าจะยอมหรือ ที่จะให้สงครามนะเข้าสู่บ้านเกิดของเจ้า มันจะไม่ตายกันแค่ชีวิตเดียวหรอกลูก คนที่ตายอาจจะเป็นพ่อของเจ้า เป็นพี่น้องเจ้า เป็นเมียเจ้า หรือเป็นลูกในท้องของเมียเจ้าก็ได้ ถึงเวลาแล้วลูกขวัญฟ้า ถึงเวลาที่เจ้าต้องเลือก เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด กลับบ้านกับพ่อนะลูกนะ
เสด็จพี่ สั่งเพียงคำเดียว น้องทั้งสองพร้อมทหาร พร้อมจะเหยียบเคียงของให้ราบเป็นหน้ากองแล้ว
ไงอะ ฉันไม่เห็นมีไอ้ายและอีหน้าไหน มันจะกล้าทำอะไรสักอย่างเลย คนฟ้า เธอเป็นคนบังคับฉันเองอะ เป็นคนบังคับให้ฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันไม่อยากทำอะ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน เพียงแค่เธอกลับไปกับฉันอะ แค่นี้มันยากมากนักเหรอคนฟ้า เธอลองคิดดูให้ดีสิ ถ้าหากว่าเธอกลับไปอยู่กับฉัน ศึกสงครามระหว่างลานนาไทยกับแผ่นดินเชียงของ มันก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าหากว่าเธอเลือกที่จะไม่กลับไปกับฉัน เอาสิ รักมันมากไม่ใช่เหรอ ไอ้ไอ้วันเนี่ย เธอกล้าไหมล่ะ กล้าหยิบดาบในมือของเขา ตัดหัวไอ้ไอ้วันมันซะ และฉันก็จะยอมกลับแผ่นดินเชียงของ นี่คือทางเลือกที่เธอจะต้องเลือก ถ้าเกิดว่าเธอรักไอ้ไอ้วัน เธอก็ต้องเลือก รักต้องเลือก
ทหาร จับตัวไอ้วัน ขึ้นสู่หลักประหาร เสด็จพี่
ไม
สร้างค่วามตกใจกับทุกคน
ไม่ไม่เลือกแบบนี้ ไม่จริงใช่ไหม
เหมือนไฟ มาเผา
เขาไม่เลือกลูก
เราแทบพัง ยืนบนตราช่าง สุดช้ำ เมื่อเขา มาเย้ยเอ่ยยาม มาใช้คำขู่ข่ม ระหว่างรัก ที่ละมุน กับผู้ มีคุณ เลี้ยงมา หรือจะเป็นผัว ใจมา มันคงไม่สา ไม่สม หรือจะเป็นคน เน คุณ ผู้ที่เกื้อหนุน มาแต่น้อย ทั้งน้ำข้าว เฝ้าคอย ใจเอ่ย ชลอยจะลม กำดาบในมือ ถือมัน จะฟาดฟัน เชียงของ เสด็จพี่
อย่านะพี่ขุนฟ้า
ก็มองเห็นพี่ของน้อง ใจเอ่ยก็ต้อง คืนคม ไม่กล้าขยับ เท้าย่าง ถึงสองทางสองที่ ทางโน้นก็เมีย ทางนี้ก็พี่ สุดเอ่ยพระที ทับถม นวลจันทร์คือดวงใจ
เป็นห่วงด้วย
ไม่อยากจะไกล จากเจ้า ห่วงเมียและลูก ของเรา มันช่างปวดร้าวอารมณ์ เราตัดสินใจ ไม่ถูก คิดแล้วก็ทุกข์เหลือที่ ความผูกพันเขานั้นเป็นพี่เขาเคยปราณีเหนียวโน้ม จะเลือกแผ่นดินที่เราอยู่ หรือจะเลือกผู้เป็นพี่ ผู้ชมทุกท่าน ช่วยผมที ทำอย่างไรดี แล้วผม ขาดกันวันนี้ พี่กับน้อง เป็นหน้าที่ของ ดาบคม นวล แม่นวลปรางเกลียดชาวเชียงของ พี่จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ด้วยดาบของแม่นะนวล
ทำแม่ ไม่ พี่ทำแบบนั้นไม่ได้ อย่าเดี๋ยวนี้นะ
เสด็จพี่
พี่อย่าคิดจะทำแบบนั้นไม่ ปล่อยปล่อยด้วย
วันฟ้าเดินตรงไปที่อ้ายวัน
อย่า หนูขออย่าทำแบบนี้ ไม่
แล้วมึง จะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
มันพี่ใจ ครับท่านผู้ชม หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
สวัสดีครับผม